สวัสดีค่ะ มีการบ้านนักเรียนอาวุโสมาอ่านให้ฟังนะคะ พี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยอายุ 63 โจทย์คือให้แต่งเรื่องนะคะ จะใช้ tense อะไรก็ได้ ให้มีคำกำหนดคำว่า tea T E A นะคะ three T H R E E tree T R E E tea คือชา three คือเลข 3 tree คือต้นไม้นะคะ เรื่องของพี่อ้อย When I was young เมื่อฉันเป็นเด็ก My parent had a small piece of land in Thonburi ธนบุรีอันนี้โป๊ดลืมดูว่ามี ng เป็นทองบุรีนะคะ ต้องตัดตัว g ออก in Thonburi parent นะคะ เขาไม่ผิดหรอกโป๊ดคอมเมนต์ไปเพื่อถามให้แน่ใจว่าเขาตั้งใจหมายถึงคนเดียวใช่ไหม ถ้าหมายถึงสองคนนะคะ ต้องมี s ด้วย ก็บอกว่า พ่อหรือแม่ฉันเนี่ย มีที่ดินเล็กๆ อยู่ผืนหนึ่งที่ธนบุรี I and my sisters love to go to the garden behind our house. ฉันและพี่น้องนะคะ เป็นพี่สาวน้องสาวนะ ชอบมาก love คือมีความชอบมากๆเลยนะคะ ไปที่สวนหลังบ้านนะคะคำว่า sisters มี s หมายถึงมากกว่าหนึ่งคนนะคะ แต่เขาไม่ได้ระบุว่าเป็นพี่หรือน้องไม่เป็นไรนะคะ ในความนิยมเขียนเนี่ย จะเขียนเอาคนอื่นขึ้นก่อนเป็น my sisters and I แบบนี้นะคะ We had many kinds of trees เอ๊เขาใช้ตามคำกำหนดนะ มีต้นไม้หลายชนิด such as อย่างเช่น mangoes มะม่วง coconuts มะพร้าว bananas กล้วย limes มะนาว rose apples rose apple ปนไม่รู้ว่าคืออะไร <laughs> จะแปลว่าแอปเปิลกุหลาบ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ต้องไปดูความหมายนะคะ pomelos ส้มโอ guavas ฝรั่ง Our grandparents อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้ามี s หมายถึงสองคนปู่ย่าตายายคู่กัน ถ้าไม่มีหมายถึงคนใดคนหนึ่งนะคะ Had three children มีลูกสามคนนะคะ My father was one of the child พ่อฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น Grandmother grew many fruits คุณย่าเนี่ย ก็ปลูกผลไม้เยอะมาก at her house ที่บ้านนะ But she did not like us to pick up her fruits แต่คุณย่าเนี่ยไม่ชอบให้พวกเราไปเก็บผลไม้นะ I saw that she sometimes put dried leaves in her hot cup. ฉันเห็นนะบางครั้งเนี่ย คุณย่าก็ใส่ใบไม้แห้งๆ ในถ้วย I had doubt about it ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็น had doubt จะเป็น tense เรียกว่า perfect tense อันนี้เขาพูดถึง past perfect tense นะคะ ใช้คำว่า had ตัว doubt ต้องเป็นช่องที่ 3 ก็มี ed ด้วยนะคะ หรือจะเขียนอีกแบบหนึ่งได้ก็คือเป็นแบบ past tense ไปเลย ก็ไม่ต้องมีคำว่า had นะคะ ก็เป็น I doubted ไปเลยนะคะ สงสัยว่า เอ๊ะ ใบอะไรนะ ที่คุณย่าใส่ลงไปนั่นเองนะคะ My mother told me คุณแม่ก็บอกว่า that it was อ่ะ ตรงนี้ลืมแก้นะคะ มีทั้ง that ทั้ง it เนี่ย เป็น subject ซ้อนกันนะคะ เอา it ออกนะคะ เป็น that was Chinese tea and old people liked ต้องมี d ด้วยนะคะ เป็น past tense to drink hot tea นะคะ จบไปแล้วนะคะ เรื่องน่ารักนะคะ การเขียนก็ค่อยๆฝึกกันไปนะคะโอ้แนะนำพื้นฐาน grammar ให้ได้นะคะ ในส่วนที่เป็น advanced ขึ้นไปอีก ถ้าใครเขียนมาแล้วถึงขั้น advanced ว่าต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อมาแนะนำและคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาฟังนะคะ ใครที่หัดเขียนฝึกภาษาอังกฤษกันใหม่ๆ ตั้งใจขยันขยันนะคะ เราจะได้เก่งๆ บุยบุยขอบคุณที่มาฟังจ้า Have a nice day. Bye.